สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานนะครับลัคนาราศีที่สามครับผมสำหรับดวงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อดาวสิบดวงมาเรียงร้อยกันเหมือนกับสาวงามทั้งสิบตัวแทนแห่งสิบดาวนะครับเกิดเป็นลัคนาราศีที่สามครับผมนั่นคือลัคนา ราศี อะไรเอ่ย เห็นเป็นจุดเจ้าสาวแบบนี้รู้เลยใช่ไหมครับนั่นคือ The Bride นั่นเองนะครับผม The Bride จากลัคนาราศีพิจิกนะครับถ้าคุณเคยได้ดู Kill Bill ถูกไหมครับก็เป็นเจ้าสาวอยู่ดีๆแหละแต่ ยังไงก็ไม่รู้ล่ะต้องมาใส่เป็นชุดเหลืองแบบนี้นะครับนี่คือ ที่แท้จริงของนางคือ Kill Bill นั่นเองนะครับผมก็เบียทริกคิโตนะครับชื่อของนางนะครับ The Bride คือเจ้าสาวใช่ไหมครับผมจะได้แต่งงานอยู่แล้วแต่ โดนเพื่อนหักหลังนะครับโดนเพื่อนหักหลังแล้วก็เพื่อนแต่คนก็มาฆ่านางมาแบบโอ้โห อะไรประมาณนี้นั่นคือห้าเจ็ดที่อยู่ในสหัสชะนั่นเองเพราะนั้นปีนี้คนลัคนาราศีพิจิกเตรียมตัวที่จะทำศึกใหญ่กับปัตตนิและก็สหัสชะใช่ไหมครับใช่แล้วอลิก็มีมนุษย์ยูอยู่ด้วยเห็นไหมครับเราก็มีตัวแทนราศีที่มี นี่แหละเรื่องจริงของเขาจะเป็นแบบนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในภาคนี้นะครับผมในภาคของ สองพันยี่สิบเอ็ด Wonder Woman คนที่สามนะครับไปดูการเรียงร้อยดาวทั้งหมดสิบสองเดือนด้วยกันนะครับทำออกมาเรียบร้อยแล้วดูตั้งแต่เดือนที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับว่าชีวิตของนางจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเอาตนุมาตั้งอ่ะเราทวนกันไปก่อนตนุแปลว่าตัวตนกระดุมพระแปลว่าสิ่งที่ติดตัวมาสัจชะแปลว่าคนรอบข้างพันธุก็แปลว่า บ้านการขวนขวายปุตตะแปลว่าบริวารตามมาทีหลังอลิแปลว่าอุปสรรคและศัตรูถูกไหมครับมีดาวอยู่แล้วนั้นแล้วนะครับปัตตนิคือคู่ครองและหุ้นส่วนเนาะราหูนิติดอยู่ตรงนั้นมรณะนะครับแล้วก็แปลว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับการเสื่อมสลายหายไปสุภะแปลว่าความสุขความเจริญความคิดนะครับกัมมะแปลว่าการกระทำการงานลาภะล่ะครับลาผลและเรือนสุดท้ายคือเรือนของวินาศะนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่า นี่คือการวางลัคนาของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับผมเมื่อเรามาดูกันนะครับปีนี้อย่างที่บอกครับผมว่าคนลัคนาราศีพิจิกเราใช้คอนเซปต์ของ คิว บิล หรือ The Bride ก็เพราะว่าคุณจะต้องประหัตประหารกับสหัชชะที่มีห้าเจ็ดแล้วก็มีแปดเป็นปัตตนินะอ่านะครับไปตามเนื้อเรื่องของเรากันได้เลยครับผมในปีนี้เอาดวงแรกเลยดวงที่ใหญ่ที่สุดนั่นคือดวงของดาวมฤตยูมฤตยูอย่างที่บอกครับผมว่าเขาจะอยู่ตรงนี้เจ็ดปีแล้วเขาอยู่มาตั้งแต่ประมาณมีนาปีห้าเก้านะครับอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงมีนาปีหกหกเลยแล้วเขาอยู่เรือนอะไรของคุณครับอยู่ในเรือนของอาลีอาลีอาจจะแปลว่ากรรมเก่าได้ไหมอาจจะแปลว่า อะไรที่แบบว่าไม่รู้ว่าไปสร้างศัตรูมาจากปางไหนนะครับชาติก่อนชาตินู้นหรือชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ดีๆก็ จะทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จละ อ่ะ มันเหมือนกับมีอะไรเข้ามาขัดขวางเป็นตัวนี้เป็นมนุษย์ยูนะครับเพราะนั้นการแก้มนุษย์ยูก็อย่างที่บอกครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพผ้าห่อศพ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความตายอะไรที่เกี่ยวกับยารักษาโรคตรงเนี้ยคุณทำได้ทั้งเจ็ดปีนะเพราะว่าเขามาเป็นอริให้คุณถูกไหมครับดาวอะไรก็ตามตกสีแดงเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะครับเมื่อมนุษย์ยูเป็นอริ อริที่ยิ่งใหญ่หรืออาจจะบอกว่าไม่มีอริก็ไม่ใช่อาจจะเป็นอริที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับเพราะนั้นเราแก้ดาวด้วยแบบนี้มีเวลาก็ไปทำบุญลงศพเนาะผ้าห่อศพเรื่องเกี่ยวกับคนป่วยคนเจ็บ พระที่อาพาธแบบนี้ก็พอได้นะครับประมาณนี้มนุษย์ยูเองเนี่ยในปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าดูจากการ introduction แล้วก็ในการเคลื่อนโคจรของมนุษย์ยูนะครับลองกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของการโคจรของดาวมฤตยูจะเห็นว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะมีองศาอยู่สักประมาณยี่สิบองศาจนถึงประมาณยี่สิบห้าองศานะครับเขาก็จะอยู่ในระหว่างที่เจ็ด แปด เก้าประมาณนี้นะครับเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้านะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์ยูที่อยู่ใน อริ มีสับเซตระหว่างอยู่ที่วินาศ และทับตัวเองและการเงินนะครับเพราะนั้นตีความออกใช่ไหมครับว่า <laughs> โทษทีครับก็ตีความออกแล้วใช่ไหมครับว่า ความเป็นอุปสรรคและศัตรู เข้ามาทำลายเรา มาจากที่ไกลความเป็นอุปสรรคศัตรูเข้ามาทับเราทำให้เกิดอุปสรรคศัตรูในชีวิตเกิดขึ้นได้ ความเป็นอุปสรรคศัตรูเข้ามาที่เรือนของการเงินของเรานะครับเพราะนั้น รู้ใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับดาวต่อไปคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เองเนี่ยอยู่ในเรือนของสัจจะเป็นถึงเกษตรบดีเป็นเรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของคนรอบข้างนะครับเพราะนั้นถือว่าดาวเสาร์เองเนี่ยหนึ่งดวงเนี่ยถือว่าดีเพราะว่าถือว่ามันเป็นดาวที่กลับเข้าเรือนของเขาเป็นเสาเกษตรบดีถือว่าความยิ่งใหญ่กลับมาเราได้คบหาเพื่อนผู้หญิงรอบตัวที่จะมาช่วยเหลือหรือเราเองอาจจะตีความว่าเราต้องเหน็ดเหนื่อยโทษทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเราได้ไหม ได้นะครับแต่อีกแง่หนึ่งคือเราอดทนเขาก็เป็นเกษตรบดีช่วยกลับมา support เราได้เช่นเดียวกันนะครับปีนี้เองดาวเสาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขามีองศาอยู่ที่ประมาณสามองศาวิ่งไปจนถึงประมาณสิบสององศาเขาอยู่ในระหว่างที่หนึ่งถึงสี่นะครับเพราะนั้นหนึ่งถึงสี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะนั้นเขาก็จะมีเสาอยู่ที่สหัชชะสหัชชะสหัชชะพันธุสหัชชะปุตตะสหัชชะอรินะแสดงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนรอบข้างที่คุณจะต้องเข้าไปดูแล คนรอบข้างที่เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นญาติพี่น้อง เป็นบริวาร หรือเป็นศัตรูนะครับนะ เพราะนั้นรู้ใช่ไหมครับว่าต้อง take care อะไรยังไงกับ คนรอบข้างของคุณดูแลยังไงนะครับ ก็ดูไปตามองศาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนว่ามันไปตก subset ที่ไหน หรือไปตกนวางที่ไหน ดาวต่อไปคือดาวราหูครับ ราหูอยู่ในปัตตนิอย่างที่บอกครับว่าเป็นราหูนิด นั่นหมายความว่าคุณเองต้องระวังเกี่ยวกับการคบหาคน เกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อคนง่าย หูเบา คดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน ถูกไหมครับ คนใกล้ตัวเห็นแก่ตัว หรือสามีภรรยานั่นแหละ เพราะว่าปัตตานีก็คือคู่ครองและหุ้นส่วน สามีภรรยานั่นแหละ ที่ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ อ่า เนาะ อาจจะไว้ใจไม่ได้หรือว่า เราเองไม่ได้ไว้ใจเขาเป็นไปได้ไหม ได้เหมือนกัน เราหูเบาไปเชื่อคนอื่น คนอื่นมาหลอกเรา เราก็ไปเชื่อเขา อ่ะ นี่เป็นเรื่องของการฟังแบบ negative ถูกไหม แต่ถ้าเป็นแบบ positive คือหรือว่าเป็นแบบการ เอ่อ กระทำเข้ามาเป็น active กับ passive ใช่ป่ะ ก็คือเรื่องของการที่เขาเองมีคนเข้ามาคบหาคุณ แต่มาหลอกคุณ มาทำให้คุณเชื่อคนง่ายหูเบา เอาคดีความเข้ามาหาคุณนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องระวังไว้นะครับ ว่าคบคนต้องดู ให้ละเอียดเนาะ อย่าแบบว่า เป็นแบบราหูที่แบบว่าเชื่อคนง่ายหูเบา คดีความเกี่ยวบ้านที่ดิน แล้วราหูเป็นดาวลม ก็คือรวดเร็ว เมื่อเข้ามาเร็ว มาเร็วเคลมเร็วเจ๊งเร็วนะครับ เพราะนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ราหูเป็นนิจอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ย เขาบอกว่าราหูปีนี้เนี่ยมีนวาง องศาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด จนถึง สี่ องศานะครับ ก็อยู่ที่นวางที่ แปด จนถึงนวางที่สองนะครับ เวลาไล่ราหูนวาง เราก็จะไล่ ต้นท่าแบบนี้ แต่เราจะไม่ไล่ไปทางนี้ เราต้องไล่กลับมาทางนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะนั้นมันจะไล่องศาลง แล้วก็จะไล่นวางลง เพราะนั้น ปัตตานีของคุณมาทำให้เกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดมรณะ ตอนนี้อาจจะไม่ไม่ได้มีเรื่องของคู่ครองเข้ามา อ่า เนาะ คนช่วยเหลือไม่ค่อยมีอะไรเข้ามา แต่เดี๋ยวสักพักราหูย้ายลง องศาย้ายลง ก็เป็นเรื่องของความสุขความเจริญ เรื่องของการกระทำ เรื่องของลาภที่ควรจะได้ เรื่องของการไกลห่าง แล้วก็มาทับตัวเราเอง อ่า นะครับ เพราะนั้นก็ดูตามองศาไป ตรงนี้เป็นลักษณะคร่าวๆไปก่อนนะครับ ว่าดาวใหญ่จะทำงานแบบนี้นะ ดูช่องนี้คุณจะได้ความรู้ที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วคุณจะจับทางได้นะครับ ไม่ยากเนาะ โหราศาสตร์ไม่ยาก ดาวพฤหัสครับ อีกหนึ่งดวง เป็นดาวใหญ่ที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในเรือนของสหัชชะและก็พันธุนะครับ ปีนี้อยู่ในสหัชชะและก็พันธุ ดาวราหูนิด ไม่ใช่ดาวพฤหัสนิดราหูก็นิดพฤหัสก็เป็นนิดแปลว่าอะไรครับเจรจาไม่เข้าหูชอบทำตัวผิดระเบียบนะครับแล้วก็ไม่เชื่อฟังใคร เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณหรือว่าคนรอบข้างของคุณนั่นแหละอาจจะเป็นพ่อดื้ออะไรเงี้ยได้ไหมได้ผู้ใหญ่ดื้อเราดูแลแล้วแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วเราเกิดเกิดการทะเลาะเป็นห้าเจ็ดไงเราก็ต้องใช้ความอดทนของเสาเกษตรบดีกับความที่แบบว่าเอาแต่ใจของผู้ใหญ่ในบ้านของเรา ได้ไหมกับพี่น้องของเราได้ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ย้ายขึ้นไปอยู่ในพันธุอีกเนาะแต่พันธุจะไม่ไม่แสดงฤทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าไม่มีตำแหน่งเป็นนิจนะครับเพราะนั้นก็จะมีช่วงที่เขาจะมาอยู่กับสหชะตรงนี้แหละนะครับเพราะนั้นดาวพฤหัสก็มีอยู่การวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับประมาณนี้นะองศาไม่ต้องไปดูดูแต่ช่องกันละกันว่าสองช่องนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะนั้นนี่คือดาวใหญ่ที่ทำหน้าที่ทีนี้เรามาดูกันเลยครับว่าในสิบสองเดือนตามกราฟของเราสิบสองเดือนเนี่ย เดือนไหนดีที่สุดเดือนไหนที่ควรระวังนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่สิบสี่มกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์เราจะเห็นเลยว่าเดือนนี้ดี เดือนนี้ดีเพราะอะไร เพราะว่า ลัคนาเราอยู่ตรงนี้ตนุอยู่นี้กระดุมพระได้หกมหาจักรเงินใหญ่เข้ามาเก้ามหาอุดแปลว่าอาจจะมีโชคลาภหกเก้าแปลว่าสวยดูดีอ่านะเรื่องของการเงินเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมาสหชะอาจจะเยอะหน่อยมีห้านิดอันนี้ก็มันก็คืออยู่ตรงนี้มานานละก็ก็ปล่อยมันเป็นไปตามคำทำนายถูกไหมครับแต่อาศัยดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาในสหชะเป็นเรื่องของก๊กศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดอยู่ในสหชะเพราะนั้นอาจจะมีเพื่อนชวนไปทำงานเพื่อนให้ตำแหน่งเข้ามาให้เรารับผิดชอบนู่นนี่นั่นก็เป็นได้หนึ่งสี่คือการทำสัญญานะครับสี่เจ็ดคือการต่อรองค้าขายกับเพื่อนคนรอบข้างสี่ห้าย้ำคิดย้ำทำนะครับหนึ่งห้าผู้ใหญ่คอยสนับสนุนหนึ่งเจ็ดก็เป็นธาตุคู่ธาตุไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยตีความเข้าไปปุ๊บคุณรู้เลยว่าเดือนนี้คุณต้องสัมพันธ์กับคนรอบข้างเยอะแยะมากมายอาจจะมีตำแหน่งมาจากคนรอบข้างมีงานเข้ามาให้คุณได้ติดต่อทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูดาวแปดนี่ก็มันก็อยู่ปัตตานีละการเลือกคบคนส่วนสามศูนย์มันอยู่ตรงนี้คือเรื่องของอริต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขาลมพิษเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ไซค์รถเล็กได้ไหมได้หรือสามศูนย์เป็นเรื่องของจิตอาสาจิตอาสาแล้วไปทำให้เกิดอริ อืม คือเหมือนกับไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของชาวบ้านเขาด้วยใจที่แบบมีเมตตาเกตมหาอุดไงแล้วหกก็เป็นมหาจักรใช่ป่ะแล้วก็คนรอบข้างอีกเราไปช่วยเหลือเขาบางทีเนี่ยเราหวังดีไงแต่ได้ผลที่เสียกลับมา เจ็บไหมล่ะ มันก็เจ็บเนาะอืมทำดีไม่ได้ดีถูกไหมครับหรือสามสิบเนี่ยแปลว่าการเป็นจิตอาสาจิตอาสาอยากจะทำ อยากจะทำแต่เกิดอุปสรรคศัตรูโอ้ยอยากจะไปเป็นจิตอาสาแต่เกิดอุปสรรคศัตรูนี่คือเบาที่สุดคืออยากจะทำแต่ไม่ได้ทำกับทำไปแล้วแล้วได้ผลลัพธ์ที่ตีกลับมา ไม่ดีเลยนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เดือนที่หนึ่งถือว่าตรงนี้เลี่ยงได้ก็อย่าไปทำอะไรที่มันแบบเกินหน้าเกินตาเขาไม่ได้เรียกให้ช่วยก็อย่าไป เนาะอืมประมาณนั้นแต่เรื่องของการเงิน การงานโอเคผมว่าถือว่าดีนะครับในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นสำหรับปีใหม่เลยนะไปต่อที่เดือนที่สองกันนะครับผมไปต่อที่ในช่วงของเดือนที่สองมันก็คือการย้ายของดาวอาทิตย์สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงประมาณสิบสี่มีนาดาวอาทิตย์ย้ายเป็นปะนะครับไปปะที่ไหนไปปะที่พันธุนะครับเพราะนั้นก็เรื่องที่บ้านความปั่นป่วนของเรื่องที่บ้านการเบียดเบียนของญาติพี่น้องที่บ้านอะไรแบบนี้ได้ไหมได้สี่กับหกย้ายมาเป็นสาชะยังถือว่าดีนะครับ ห้าเจ็ดก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็เรื่องของคนรอบข้างซะส่วนใหญ่นะครับนี่เหมือนเดิมนะครับแต่จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับคนที่บ้านเรื่องของคนที่บ้านบางทีเราไปเป็นช้างเท้าหน้าซึ่งเป็นช้างแบบเท้าที่แบบอาจจะเท้าพิการเนาะเป็นอาทิตย์ประอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นการเป็นอาทิตย์ประมันก็คือเหมือนกับการถูกเบียดเบียนทำดีไม่ได้ดีเนาะมันก็ต่อเนื่องมาจาก ไอ้ ล็อตที่ผ่านมาล็อตก่อนหน้านี้นะครับเพราะนั้นมิตรสหายล้วนเบียดเบียนทำดีกับได้ชั่วเนาะหาลาภผลได้ยากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องระวังเอาไว้นะครับเราจะหางานในช่วงเดือนนี้ คือเดือนปีกี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงงานสมมติเดือนเดือนที่หนึ่งเราเปลี่ยนแปลงงานได้ศักดินาหนึ่งห้าเจ็ดเรียบร้อยแล้วเดือนที่สองอาจจะเป็นความยากลำบากในการที่จะพ้น probation อะไรประมาณนี้ได้ไหมได้เพราะว่าเป็นหนึ่งปะคนก็จะโยนงานให้เราทำนู่นนี่นั่นนะครับดาวเกตย้ายเข้าอยู่ในลัคนาละอาจถือว่าเราเองมีความคิดสร้างสรรค์อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่มีไอเดียที่ยิ่งใหญ่เนาะแล้วมันก็ไปสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกไปสัมพันธ์กับปัตตานีอีกเห็นไหมมันต้องเป็นคิวบิลแน่นอนอะเนาะใช่ป่ะเนาะฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นการเลือกตัวละครของผมเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันกับ แต่ละบทบาทของแต่ละราศีนะครับเนาะเรามีความชำนาญในการสร้างเรื่องนะครับปั้น <laughs> อะไรเก่งนะไปดูต่อใน ในเดือนที่สามกันในเดือนที่สามเองสิบสี่มีนาจนถึงประมาณสิบสี่เมษายนดาวที่เป็นอุจจาวิราชมันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเนาะให้การดูแลบริวารหรือเรื่องของการงานอาจจะมีเข้ามาเปลี่ยนแปลงงานอีกเดือนที่แล้วเดือนเดือนหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วเดือนที่สองโอ้ไม่ไหวหนึ่งเป็นป่าไม่อยากทำงานต่อเดือนที่สามลาออกหางานใหม่เป็นหนึ่งอุจจาวิราชห้าเจ็ดเนาะก็ทำศักดินาแล้วเป็นหนึ่งห้าเจ็ดแล้วไปโยกหาแปดด้วยนะครับก็มันก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานอยู่อีกนะครับแล้วช่วงนี้ถามว่าคนเปลี่ยนแปลงงานเยอะไหมเยอะเพราะว่าตกงาน เนาะจ้างออกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วได้หกได้หกมาเป็นพันธุได้สี่เข้ามาเอออาจจะได้เงินก้อนใหญ่อะไรประมาณนั้นอยู่ดีปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเป็นดาวเกตห้าเจ็ดเออ ถูกเลิกจ้างงานเป็นไปได้ไหมได้หรือมีการเปลี่ยนแปลงงานก็เป็นไปได้นะครับดาวที่ไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็คือไปดูแลบริวารไป เอ่ออาจจะมีงานดีๆเข้ามาหรือไปให้คำปรึกษากับบริวารของเรานะครับประมาณนี้เนาะดาวอื่นก็ไม่เปลี่ยนแปลงดาวสี่ดาวหกก็ย้ายเข้าไปอยู่ในพันธุนะครับก็เป็นการขวนขวายหาเงินขวนขวายหาการเจรจาค้าขายห้าเจ็ดยังอยู่ในเรือนของศาสตร์ชาเหมือนเดิมเกตก็ยังอยู่ในลัคนานะครับไปต่อที่ในเดือนที่สี่ในช่วงระหว่างเดือนเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวคาบไปคาบมาได้ด้วยนะครับคุณก็กลับไปดูในเอ่อ playlist ของผมของดวงปีสองพันยี่สิบเอ็ดตั้งแต่ในตอนที่ศูนย์หนึ่งจนถึงศูนย์สิบนั่นแหละครับมีดาวทั้งหมดให้คุณดูแล้วว่ามันจะวิ่งไปตรงไหนนะครับประมาณนั้นไปดูต่อในเดือนที่สี่นะครับโห เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ หนักหน่วงละนะเพราะนั้นเห็นไหมครับว่าถ้าสมมติคุณติดตามทุกราศีนะราศีเมื่อวานนี้คือลัคนาราศีอะไรเอ่ยราศีมีนจะเห็นว่าราศีมีนจะเป็นเดือนแปดที่เขาจะหนักแต่คนลัคนาราศีพิจิกจะมาหนักเดือนนี้ครับเมษาและพฤษภาดาวจะมาอยู่ตรงนี้ตึมเลยแล้วอยู่ในอริทั้งนั้นเลยอริเรื่องการงานและเป็นมหาอุดอริเรื่องของการเงินและความรักเป็นประอริเรื่องของการพูดการเจรจามีดาวศูนย์อยู่แล้วอังคารไปตกมรณะเรื่องของลมเรื่องของขาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับดาวอังคารเจ็ดกับห้าย้ายออกมาจากกันละอ่าห้าต้องหาคนที่คอยสนับสนุนเราเกตมาอยู่วินาศอีกเห็นไหมเดือนนี้ดาวดีมีอยู่สองดวงนะครับดาวดีมีอยู่สองดวงคือเจ็ดเป็นเกษตรบดีต้องอดทนต่อคนรอบข้างหรือทำงานให้หนักขึ้นห้าพันธุหาผู้ใหญ่มาสนับสนุนหรือต้องดูแลคนที่บ้านที่เหลือเสียหมดเลยหนึ่งมหาอุดไปอริหกไปประในอริศูนย์ก็อยู่อริอยู่แล้วสี่ก็เป็นปากอยู่ในอริถูกไหมครับเป็นปากเป็นการเจรจาค้าขายแปดนิดนี่ตัวเดิมอยู่ละปัตตานีใช่ไหมสามไปตกมรณะเกตไปอยู่วินาศนะครับเพราะนั้นตรงนี้เดือนสี่อาจจะเป็นเดือนที่หนักสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกไปต่อที่เดือนห้าอ่าเดือนห้าก็ดีขึ้นโอ้พอแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เดือนห้าดาวย้ายเข้าไปอยู่ในปัตตานีหมดเลยนะครับหนึ่ง สี่ หกก็ถือว่าดีได้การเจรจาการทำสัญญาเป็นที่ต้องการได้มีการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นไหมหนึ่ง แปด เจ็ด เก้าเอออาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานอีกก็ได้เพราะฉะนั้นปีนี้อาจจะเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะครับเราดูไปตามลูปช่วงไหนที่ดาวไม่ดีเราก็อย่าไปเปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกโอ้โหเปลี่ยนกันทุกราศีแหละแต่เพียงแต่ว่า เออมันอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นดาวส่วนใหญ่ดีไหมทำนายอะไรยังไงนะครับประมาณนั้นเนาะตรงนี้เป็นอะไรคร่าวๆเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคนลัคนาราศีพิจิกหรือลัคนาราศีใดจะมีดวงที่เหมือนกันจะต้องเปลี่ยนงานพร้อมกันมันอยู่ที่ปัจจัยอื่นๆในชีวิตของแต่ละคนด้วยนะครับดูดวงต้องดูให้เป็นไม่ใช่ว่าเชื่อหมอดูนะครับว่าโอ้ยเขาบอกอย่างนี้ฉันต้องเปลี่ยนไม่ใช่เอาความคิดของตัวเองเอาหลักของตัวเองเอาชีวิตตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วคิดแล้วเปลี่ยนแปลงตามที่เหลือมันคือโอกาส เท่านั้นนะครับอย่าไปเชื่อหมอดูเยอะนะแค่รู้จักดวงดาวก็พอนะครับอ่ะเจ็ดอยู่นี่ห้าอยู่นี่อยู่ที่เดิมมนุษย์ยูอยู่ที่เดิมแปดอยู่ที่เดิมมีหนึ่ง หก สี่ หกนะคนของสังคมอยู่ในเกษตรบดีถือว่าเดือนนี้จะดีขึ้นกว่าเดือนที่สี่ถูกไหมครับอังคารอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องระวังเรื่องขาการเดินทางเกตมาอยู่ลาภาละมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภเห็นไหมพอดูอย่างนี้ปุ๊บมันไปสัมพันธ์กับเกษตรบดีที่อยู่ในเรือนปัตตานีนั่นคือมันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ลาภไง เออนะครับเพราะนั้นเดือนห้าถือว่าดีเดือนหกเลยครับเดือนหกเองถือว่าอ่ะกลับมาเสียเป็นหนึ่งมรณะราชาโชคอาจจะไม่มีโชคลาภไม่มีอะไรนะครับก็สี่ แปดยังอยู่ตรงนี้นะครับสามเริ่มเปลี่ยนมาเป็นนิดละคิดมากคิดเยอะไป นี่เล็งหาดาวเจ็ดด้วยก็ต้องระวังการทะเลาะกับ เพื่อนคนรอบข้างนะครับแล้วมีเก้าอยู่ในลาภะมันก็มากระตุ้นเป็นสาม เจ็ด เก้าด้วยนะครับประมาณนี้แล้วมีก๊กโจรสาม แปด เจ็ดอยู่อีกเนาะมันก็จะเกิดการทำอะไรรวดเร็วมากขึ้นประมาณนั้นนะครับอ่ะเจ็ดอยู่ที่เดิมพันห้าอยู่ที่เดิมแยกออกจากการดีขึ้นนะครับเก้ายังเป็นลาภะอยู่ก็ถือว่าสองเดือนที่ดาวเกตย้ายมาอยู่ตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภนะครับประมาณนี้เนาะสุภะก็อย่าคิดอะไรที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องที่แย่ๆคิดแต่เรื่องดีๆสามนิดบางทีเราก็คิดน้อยใจน้อยใจใครน้อยใจกับความอดทนของคนรอบข้างนั่นเองนะครับถือว่าเดือนนี้อาจจะแบบว่า ดูแย่แต่ไม่แย่เท่าเดือนที่สี่นะไปต่อที่เดือนที่เจ็ดครับเดือนที่เจ็ดเองจะเห็นว่าสิบเจ็ดกรกฎาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดสิงหา เข้ามาสุภาละหนึ่งคิดมากคิดเยอะหนึ่งมหาจักรอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานหนึ่งแปดได้อีกเห็นไหมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวแต่สี่คือมรณะเจรจาเรื่องงานไม่ค่อยได้เจรจาค้าขายไม่ค่อยได้แต่หกมาเป็นราชาโชคในสุภาก็อาจจะคิดวางแผนทำนู่นทำนี่ทำโปรเจกต์นะครับแล้วก็เป็นเกตกัมมะนี่ไงตัวนี้คือไอเดียที่มาเข้ามาอยู่ในเรื่องของการกระทำนะครับเพราะนั้นเดือนนี้อาจจะมีการวางแผนทำนู่นทำนี่ วางแผนนิ่งต่างๆนานาให้กับเราให้เราได้เจริญเติบโตขึ้นคิดแล้วต้องทำอย่าให้ดาวอาทิตย์เป็นแค่พินทุบาทนะครับไปต่อที่เดือนที่แปดครับเดือนที่แปดเองเนี่ยด้วยเวลาที่ไม่นานนะในการบรรยายแบบนี้คือก็จะบรรยายดวงโดยรวมคร่าวๆซึ่งดวง ที่ละเอียดคงต้องไปบรรยายในรอบเดือนแต่ละเดือน คงไม่มีที่ไหนที่เราต้องบรรยายแบบนี้ เพราะว่ามันจะกินเวลาแล้วมันก็จะดูเยอะแยะมากจนเกินไปนะครับ เอาแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ ให้คุณรู้จักการเดินทางของดวงดาวนะครับ ที่นี่สอนให้คุณรู้จักการดวงดาวดูการเดินทางของดวงดาวให้เป็นนะครับ ในเดือนที่แปดคุณจะเห็นว่าเข้ากรรมะเยอะอ่าเป็นเดือนของการทำงานนะครับหนึ่งเป็นเกษตรบดีงานหนักแน่นอนสี่มหาจักรพูดเยอะอุจาวิราชรัชโชคนะครับอังคารเป็นมหาอุดต้องช่วยทำนู่นทำนี่เกตก็ยังอยู่ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการแสดงไอเดียสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหนึ่งสามเก้าลุยไปแล้วใช้ปากในการเจรจาค้าขายหนึ่งสี่คือการที่จะทำสัญญาข้อตกลงหกเป็นนิดอาจจะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะครับอยู่ในเรือนลาภะเนาะก็ทำงานเยอะๆก่อนเดี๋ยวศุกร์มันก็ย้ายเองนะครับที่เหลือเหมือนเดิม ถือว่าเดือนนี้ทำงานเยอะนะครับไปต่อที่เดือนเก้าเดือนเก้าแหละเห็นไหมพอเดือนเก้าย้ายเดือนปีกี้ทำงานเยอะอาทิตย์ก็มาเป็นลาภะได้ลาภเรื่องของการงานตำแหน่งการงานได้ลาภจากการเจรจาค้าขายสี่เกษตรบดีมหาอุดได้ลาภกับความขยันการเดินทางของเราสามเป็นมหาจักรการเงินอาจจะยังไม่ค่อยได้เยอะเออเนาะผ่านไปก่อนแล้วกันการเงินและความรักอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเพราะว่ามันเป็นแปดนิดเจ็ดเกษตรบดีต้องอดทนต่อคนรอบข้างเกตย้ายเข้ามาสู่ภาไอเดียสร้างสรรค์มาละนะครับ ไปต่อเดือนสิบครับไปต่อเดือนสิบเดือนสิบเองก็จะเป็นดาวที่เริ่มกระจายตัวออกมานะครับจะเห็นว่าอาทิตย์มาเป็นนิดละเนาะสี่กับสามยังอยู่ในมหาจักรลาภะถือว่าดีหกเป็นปะทับลัคนาละอาจจะได้เงินที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้แล้วก็ได้เข้ามาประมาณนี้ ห้ากับเจ็ดย้ายกลับมาเจอกันในสาชะอีกละนะครับจะเป็นรอบสุดท้ายของเขาที่จะมาเจอกันก็ต้องระวังเรื่องของความบาดหมางที่เกิดขึ้นได้หรือการสูญเสียเงินเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปดูเดือนสิบเอ็ดกันครับเดือนสิบเอ็ดเนี่ยถือว่าดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งกับสี่การทำสัญญาข้อตกลงอยู่ตรงนี้ถึงไหนถึงกันใช่ไหมครับเกตอ่ะโรคภัยไข้เจ็บโรคที่แบบปุ๊บปั๊บทันทีใดๆต้องระวังหกมาเป็นมหาจักรในกระดุมภาระเห็นไหมไปสะสมเงินจากสองเดือนที่แล้วมาไว้ในเดือนที่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดเกษตรบดีห้าย้ายออกพันธุ จบแล้วครับอืม จบแล้วครับความบาดหมางตรงนี้ย้ายออกเพราะว่าห้าจะไปอยู่พันธุตลอดละเจ็ดก็อยู่ตรงนี้ไม่วิ่งขึ้นไปเพราะนั้นสองตัวนี้จะไม่เจอกันนะครับไม่เจอกันในช่วงนี้นะครับถือว่าดีนะถือว่าดีขึ้นอ่าการงานการเจรจาแต่อังคารเป็นประในวินาศะก็ต้องระวังในเรื่องของบริวารเรื่องของการเดินทางเรื่องของขานะครับแต่การเงินความรักถือว่าเป็นมหาจักรถือว่าดีขึ้นเดือนสิบสองครับเดือนสิบสองเราก็ถือว่าอ่าก็ทรงๆแหละไม่ค่อยมีอะไรก็คือ ก็คือการจัดการงานหนึ่งก็เข้ามาเป็นกระดุมพระการวางแผนสี่ก็ยังอยู่ที่เดิมหก เจ็ดมันเรื่องของการซื้อของละซื้อของให้คนรอบข้างเสียเงินให้คนรอบข้างเนาะเพราะเป็นปีใหม่ประมาณนี้สามมาพับตัวเราละอ่าก็คือความขยันขยันที่จะทุ่มไปนู่นไปนี่ต่างๆนานานะครับเก้ายังอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นจะเห็นครับว่าเดือนที่ดูแย่ๆเลยนั่นคือเดือนสี่นะครับที่อยู่ในเรือนอริอุปสรรคเยอะหน่อยแล้วก็มาเดือนหกนะครับที่อยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปเดือนที่เป็นเดือนสิบถูกไหมเดือนสิบที่อาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับที่เหลือก็โอเคอยู่นะครับคิวบิวของเราน่าจะรอดตายนะครับไปต่อเลยครับในเรื่องของไพ่กันดีกว่านะครับเมื่อได้ตรงนี้ออกมาไพ่นะครับ เราจะใช้ไพ่ชุดของเอ่อไพ่ชุดนี้เขาจะเรียกว่าไพ่ชุดของอะไรเอ่ย SantaMuerteTarot นะครับก็ในเมื่อคิวบิวเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องใช้ไพ่ร้ายๆหน่อย The Death นั่นแหละนะครับอืมนะ เรื่องของการงานครับการงานเราบอกเลยครับว่าได้เป็น เจ็ดคาถาเจ็ดคาถาปัญหาลุมเราเหมือนกับต้นไม้เนี่ยโอ้โห สูงขึ้นไปปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างจนมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยเพราะนั้นมันก็ต้องค่อยๆตัดกิ่งเล็มกิ่งออกไปเพื่อที่ให้เห็นท้องฟ้าถูกไหมเพราะนั้นการงานของคุณคือเจ็ดคาถาอย่างที่บอกครับว่ามีงานเข้ามาเยอะแยะความวุ่นวายเกี่ยวกับปัตตนิเกี่ยวกับสัตชะนู่นนี่นั่นนะครับเพราะนั้นเจ็ดคาถาคือต้องแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาทีละขั้นทีละขั้นตัดเล็มกิ่งให้เห็นท้องฟ้าที่แสงให้ที่แสงสว่างลอดเข้ามานะครับการเงินของคุณ โอ้โห การเงินเขาบอกเป็นสิบถ้วยนะถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นไพ่อธิษฐานถือว่าโอ้โหผีเสื้อได้ลอกคราบออกมาเป็นผีเสื้อแสนสวยเนาะบินไปบนทุ่งยังกะลาเวนเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับสีฟ้าเนาะนี่คือการเงินการเงินของคุณน่าจะดีนะครับดูจากเมื่อกี้แล้วเอ่อรู้สึกการเงินเขาก็หมุนไปตามดาวศุกร์ก็ถือว่าน่าจะดีนะครับมีเรื่องของการเงินที่น่าจะสมความปรารถนามีเงินเข้ามามากมายนะครับความรักล่ะครับความรักของคุณเขาบอกว่ามันเป็นแปดคทาแปดคทามันคือการขยายอำนาจหรือเขาบอกว่าต้องไวต้องเร็วประมาณนั้นนะครับต้องไวต้องเร็วแล้วก็มันเหมือนกับไพ่ใบนี้มันเหมือนกับเป็นลักษณะของไอ้แปดนิดอะ ที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับแปดนิดที่อยู่ในปัตตนิแล้วก็ห้าเจ็ดที่อยู่ในสัจจะเพราะนั้นบางทีเนี่ยคุณเองเนี่ยว่องไวไขว่คว้าหาบางสิ่งบางอย่างขยายอำนาจขยายขอบเขตออกไปต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอย่ากินอย่าไปมีกิ๊กเยอะนะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับนี่เป็นรูปหัวกะโหลกแล้วพวกนี้พุ่งขึ้นมาแบบโอ้โห fast track มากประมาณนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเข้ามาเร็วเร็วจนคุณจะต้องแข่งขันกับมันประมาณนั้นก็เป็นได้หรือคุณเองอาจจะแบบว่ามีความรักใหม่เกิดขึ้นมีการรักคนรอบข้างมากมายก่ายกองก็เหมือนกับห้าเจ็ดที่อยู่ในเรือนของสัจจะนั่นเองนะครับแบ่งปันความรักไปให้กับคนทั่วโลกนะครับไปเรื่องของสุขภาพใบสุดท้ายครับเขาบอกว่าเป็น the judgment นะครับ judgment ก็คือสี่จตุอาชานี่จะเป็นสี่จตุอาชามาเฉลิมฉลองกับการกำเนิดเกิดใหม่นะครับแสดงว่าคนลัคนาราศีพิจิกจากที่เคยป่วยเคยเจ็บ judgment คือการกำเนิดเกิดใหม่หรือการพิพากษาถูกไหมครับอ่าแต่ในไพ่ใบนี้มันคือจตุสี่จตุอาชานะครับดินน้ำลมไฟแล้วก็มีเด็กที่ออกมาจากโรงอ่าประมาณนี้เพราะนั้นคือการกำเนิดเกิดใหม่สุขภาพอะไรที่ไม่ดีปีนี้น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้นถ้ามันไม่ดีมันก็อาจจะมีผลมาจากอีดาวห้าเจ็ดที่อยู่ตรงนี้นะครับดาวห้าเจ็ดที่อยู่ตรงนี้ก็คือไอ้สองดวงเนี้ย นะครับที่มันเป็นเรื่องของการผ่าตัดก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่าตัดให้ดีขึ้นแล้วก็ได้ ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆประมาณนั้นนะครับถือว่าปีนี้ต้องเป็น คิว บิว นะครับสู้ไปนะครับเพราะนั้นก็ ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูดวงรายเดือนกันอย่างละเอียดนี่คือ สโคปคร่าวๆว่าปีนี้ น่าจะเป็นปีที่เราต้องฝ่าฟันทุกๆราศีแหละครับเพียงแต่ว่าจะฝ่าฟันไปทางไหนนะครับประมาณนั้นสวัสดีครับ